ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงสำหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพนั่นเองค่ะอืมต้องบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ากว่าจะเป็นยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงแบบนี้นะคะเขาผ่านการบ่มการหมักการคัดกรองด้วยความที่เป็นมาตรฐานนั่นเองค่ะอย่างแรกค่ะคุณผู้ชมเขาต้องบ่มหมักด้วยแอลกอฮอล์ค่ะเพราะว่าจะช่วยทำให้ยาตัวนี้เนี่ยเข้าสู่กระแสโลหิตได้ดีแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคด้วยหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ายาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยมีสารเคมีหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาใช้สมุนไพรจีนเป็นส่วนประกอบกว่าสามสิบชนิดค่ะ หน้าที่หลักค่ะของยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะคะก็คือบำรุงร่างกายค่ะแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะคะสร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายค่ะแล้วช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยทำให้ระบบร่างกายสมดุลแล้วก็สร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ ซึ่งทฤษฎีแพทย์จีนค่ะเขาบอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมดห้าธาตุด้วยกันค่ะนั่นคือดินน้ำลมไฟแล้วก็ทองค่ะถ้าเกิดว่าทั้งห้าธาตุเนี่ยมีความสมดุลก็ทำให้ร่างกายของเราสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าเกิดว่าห้าธาตุของเรามีความไม่สมดุลก็ทำให้ร่างกายของเรามีความผิดปกติค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะสุขภาพแข็งแรงต้องยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเพราะว่าช่วยบำรุงร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นตับไตหัวใจปอดม้ามค่ะแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงอีกทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานทั้งโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ